พี่คงจะดีมากไปใช่ไหมเธอไม่เคยนอกใจไม่สนใคร มีเพียงเธอก็ให้เธอทั้งหัวใจแต่เสือกไม่พอใจเธอแอบมีเขามาอีกคนพี่สุดจะทนกับตัวเธอ มันเจ็บช้ำมันเจ็บใจ มันเจ็บใจ ไม่รู้ทำไม มันปวดร้าวมันปวดใจ มันปวดใจ ทำได้ยังไงก็เพราะพี่น่ารักเองพี่ถึงได้เป็นแบบนี้ที่ทำไปมันเพลอตัวเพราะด้วยอารมณ์ตัวเองจริงๆฉันควรโกรธเธอที่เธอนอกใจวันนั้นแต่สุดท้ายที่ต่อยมันเพราะมือพี่ลั่นไปเอง โอ้โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยมือพี่ลั่นไปเอง